คุณทำให้เขาทั้งรักทั้งหลงคุณเลยในตอนนี้ เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน The Moon พลังงานของคนราศีมีนนะคะ ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Emperor พลังงานของคนราศีเมษแล้วก็เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุดินคนธาตุไฟราศีมีนนะคะ เข้มแข็งอดทนมีเหตุผลนะคะ เด็ดขาดกล้าตัดสินใจ แต่ก็เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่น มีบุคลิกที่แตกต่างตรงกันข้าม หรือว่าอาจจะเป็นคนที่สองขั้วสองบุคลิกก็ได้นะคะ เวลาดุดุมากๆ ชัดเจนนะคะ คำไหนคำนั้น กล้าตัดสินใจมีความเป็นผู้นำมากๆ ชอบความยุติธรรม แต่อีกฝั่งหนึ่งหรือว่าลึกๆในใจ เป็นคนที่อ่อนโยนเซนซิทีฟนะคะ ใจอ่อนเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากๆ มีความเครียด มีความกังวลนะคะ มีความว้าวุ่นใจ ภายใต้บุคลิกที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆ จริงๆ คุณก็มีความกลัว มีความประหม่าในหัวใจเช่นกัน แต่ไม่ได้แสดงออกมา แล้วก็เป็นคนที่พยายามจะทำตัวเองให้เข้มแข็ง พยายามคิดให้อยู่ในกรอบของเหตุผลความเป็นไปได้ พยายามที่จะไม่เอาความรู้สึกส่วนตัวมาตัดสินใจหรือว่ามาตัดสินใจอะไรนะคะ หรือว่าอาจจะหมายถึง แม้ว่าคุณจะอ่อนแอ คุณจะคิดมาก คุณจะกังวลขนาดไหน คุณก็ยังคงเป็นเสาหลักเป็นกำลังใจให้กับคนรอบข้างคนรอบตัวคนที่คุณรักได้เสมอนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าคุณทำให้ใครทั้งรักทั้งหลงนะคะ ขอพลังงานของคนที่ทั้งรักทั้งหลงคุณหน่อยเขาคือใครนะคะ สิบเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน Strength พลังงานของคนราศีสิงห์ เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Empress พลังงานของคนธาตุดินนะคะ Hangman พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำราศีสิงห์ เขาคนนี้ก็พลังงานดีมากๆนะคะ คุณมี The Emperor เขามี The Empress เป็นคู่ที่ศีลเสมอกันมากๆ เติมเต็ม support เกื้อหนุนกันสุดๆเลยนะคะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่กับปัจจุบันนะคะ รับมือแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เป็นอย่างดี แม้จะคิดแตกต่างคิดไม่เหมือนกันนะคะ พลังงานของเขาจะไม่โวยวายไม่ชวนทะเลาะ เป็นคนที่สงบนิ่ง เป็นคนที่มีเหตุผลมากๆคนหนึ่ง รู้ทุกอย่างแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดออกมาทุกสิ่งทุกอย่าง บางอย่างที่พูดแล้วทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดี ก็จะพูดก็จะแสดงออก แต่ว่าบางอย่างที่พูดออกมาแล้วจะทำร้ายความรู้สึกหรือว่าทำให้อีกฝ่ายดูแย่ เขาก็จะไม่พูดออกมานั่นเอง ครอบครัวมีความสำคัญสำหรับเขา เป็นคนที่มาจากครอบครัวใหญ่ก็ได้ ระหว่างคุณกับเขาก็มีความแตกต่าง มีความคิดเห็นที่แตกต่าง มีบุคลิกที่แตกต่าง แต่ต่างเติมเต็มกันและกัน แล้วก็ ทนุถนอมความรู้สึกของกันและกันมากๆนะคะ คุณดูมีความเป็นผู้นำมากกว่า ชอบควบคุมมากกว่า เก่งทั้งคู่ แต่เขาเลือกยอมให้กับคุณ เลือกที่จะฟังคุณแม้ว่าในบางเรื่องราว เขาไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่เขาก็ยังเคารพการตัดสินใจของคุณ แล้วก็พร้อมที่จะ support คุณในทุกๆเรื่องนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเขารักเขาหลงอะไรในตัวคุณ สิ่งที่คุณทำให้เขาทั้งรักทั้งหลงคืออะไร เป็นพลังงานของคู่ที่คบหากันมีความชัดเจนแล้วนะคะ อาจจะเป็นสามีภรรยากันแล้วด้วยนะคะ เขารักเขาหลงคุณในเรื่องอะไร ความจริงจัง ความตั้งใจ คนที่มีเหตุผล มีการวางแผน ไม่ได้ทำอะไรแบบปุบปับฉับพลัน หรือว่าไม่ใช่คนที่ล่องลอยในอากาศ แต่มีแผนการ มีการวางแผน มีแบบแผนเป็นของตัวเองนะคะ รักครอบครัวนะคะ เป็น Family Man ให้ความอบอุ่น ให้ความสำคัญ ดูแลครอบครัว ให้เวลากับครอบครัว เขาสามารถฝากชีวิตไว้ให้กับคุณได้นะคะ เป็นคนที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง เอาจริงเอาจังมากๆ ไม่เคยล้อเล่นกับอะไร ไม่ชอบที่จะล้อเล่นกับความรู้สึกของใครด้วยนะคะ อดทนพยายามนะคะ แม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในทันทีทันใด หรือว่าจะได้พบ หรือแม้ว่าจะพบเจอกับปัญหาอุปสรรค ไม่เคยถอดใจ ไม่เคยทอดทิ้ง ไม่เคยปล่อยมือไปด้วยกันตลอดนะคะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันนั่นเองนะคะ The Sun นะคะ ความสุขความสมหวัง ความชัดเจนครอบครัวอยู่กับคุณแล้ว เป้าหมายในชีวิตของเขาชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง แล้วก็มีความสุขมากขึ้นในทุกๆวัน แม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่เข้าใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่การมีกันและการมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น เขาสามารถจินตนาการถึงการมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา อนาคตที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา สร้างครอบครัวไปด้วยกัน ความจริงจัง ความตั้งใจ ความเป็นผู้ใหญ่ ความมีเหตุผลนะคะ แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างคุณก็เครียด แต่ว่าคุณก็ไม่ได้อยู่ในสภาวะ อยู่ในภาวะของคนที่มีพลังงานลบหรือตำหนิ หรือหาคนผิด โทษกันไปโทษกันมา แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีเหตุผลพยายามจะมองข้าม มองหาสิ่งดีๆที่มีกันและกันสู้ไปด้วยกัน เข้าอกเข้าใจกัน เป็นคนที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเฉพาะคำว่าครอบครัวนะคะ คุณเต็มที่มากๆ จึงทำให้เขาทั้งรักทั้งหลงคุณในความเป็นตัวคุณ ความเข้มแข็ง ความมีเหตุผล มีความเป็นผู้นำ มีความเป็น Family Man อยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัย รู้สึกสบายใจนั่นเองนะคะ